สวัสดีครับ ขมวดคลิปของเราวันนี้มาดึกหน่อยนะครับ ตอนนี้ตามเวลาประเทศไทยก็ ดึกแล้วนะครับ ก็ประมาณสักตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขมวดให้นะครับ เรื่องราวประจำวันก็แล้วกัน มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับโลกโซเชียลนะครับ channel ของเราเป็น channel ขมวดคลิปนะครับ เดือน 2 เดือนนี้จะเป็นการติดตามน้องกันกับน้องฐิสากันก่อนนะครับ มีข่าวคราวอะไรที่เป็นกระแสและเป็นประเด็นก็จะเก็บเรียบเรียงนำมาฝากนะครับ แน่ๆนะครับ วันนี้น้องฐิสา on อยู่ประมาณ 2 ครั้งนะครับ แต่ภาพที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เป็นหัวคลิปนี้ จะเป็นข่าวคราวของน้องกันนะครับ ที่ไปออกงานอีเวนต์เมื่อวันที่ 15 แล้วเขาร่วมกิจกรรมบนเวทีกับช่องวันนะครับ คือหลายคนพยายามจับตาว่าเอ๊ะงานนี้น้องฐิสาไปไหมไม่ได้ไปนะครับ เท่าที่ดูน้องก็ติดงานของน้องนะครับ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นมันมีคลิปที่ดันขึ้นฟีดมา ก็เป็นคลิปที่ หมอฤทธิ์ออกมาไลฟ์เนาะนะครับ เพื่อนฤทธิ์ก็แล้วกันนะครับ เดอะสตาร์ด้วยกันนะครับ ซึ่งออกมาไลฟ์แล้วก็พอดีได้ทราบข่าวว่านะครับน้องกันซื้อคอนโดใหม่ แล้วก็ หมอฤทธิ์ไม่รู้นะครับว่ากัน ไม่ได้ชวนอะไรยังไงไปนะครับ แล้วก็มีการทำคลิปนะครับ แล้วก็ <laughs> ใช้คำว่าทำคลิปประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังด้วยกันนะครับ ลักษณะการพูดคุยของหมอฤทธิ์นะครับ กับ เขาเรียกว่ากับแฟนคลับนะครับ ต้องติดตามกันแบบใกล้ชิดเนี่ยแบบนี้นะครับ คือในรูปร่างลักษณะบริบทก็คือนะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับ เข้าไปฟ้องใช้คำว่าฟ้องเนาะหมอฤทธิ์ว่าการซื้อคอนโดใหม่หมอฤทธิ์หรือยัง
การซื้อคอนโดเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย ซื้อที่ไหนอ่ะไม่เห็นมาปรึกษาเลย ได้ยังไง ทำไมถึงทำอะไรโดยไม่ผ่าน Life Advisor ของเขาได้ พละการ ไม่ได้ อันนี้
ไม่ได้นะครับไม่ได้ คือบท ออกลักษณะบ่นแบบทำงานทำอะไรไม่ปรึกษานะครับ แต่เป็นพูดหยิบแกมหยอกนะครับ ไม่ได้โกรธไม่ได้ประชดไม่ได้อะไรยังไงกันนะครับว่าเสร็จแล้วก็ว่าจะตามไปคิดบัญชีทีหลังนะครับ
ไม่น่ารัก
ไม่น่ารัก
มวยหล่อไหมใช่ จังหวะนี้แหละเดี๋ยวจบไลฟ์ลงไลฟ์ปุ๊บ
จบไลฟ์
เจอแน่ แกเจอแน่
แกเจอแน่ แล้วก็ภาพตัดมาสักครู่นะครับ ก็ตัดมาเป็นภาพของน้องกันนะครับ เจอในงาน เขาเรียกว่าในงานของน้องก็แล้วกันนะครับ ก็ไปถามนะว่าโดนหรือยังนะครับ น้องก็ตอบว่าโดนเรียบร้อยแล้ว เท่าที่ดูเสื้อที่น้องใส่ก็เป็นงานช่องวันเนาะนะครับ วันที่ 15น่าจะเป็นวันที่ 15นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าไปถามว่าโดนหรือยังนะครับ น้องก็บอกว่า ตั้งใจฟังบอกว่าโดนแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตนะครับ น่ารักน่ารักระหว่างเพื่อนนะครับ กับเพื่อนหยิบแกมหยอกนะครับ เท่าที่ดูเสื้อนะครับ ดูเสื้อเป็นเสื้อสีน้ำตาลเนาะนะครับ ก็กับ ที่ไปขึ้นบนเวทีช่องวันนะครับคือวันที่15เนาะนะครับก็เลยเก็บเรียบเรื่องนั้นนำมาฝากนะครับข่าวคราวเล็กๆน้อยๆเนาะโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ ไปแล้วไม่ชวนนะครับแต่ฐิสาไปแล้วทำไม ชวนฐิสาไปไม่ชวนฤทธิ์หมอฤทธิ์อาจจะดูแล้วว่าอาจจะติดงานอะไรยังไงพูดหยิบแกมหยอกกันไปนะครับแต่เขาสนิทกันอยู่แล้วนะครับก็เลยเอามาฝากนะครับ สำหรับน้องฐิสาเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับน้องฐิสาวันนี้มาออนอยู่ประมาณ2รอบนะครับรอบที่1นะครับรอบที่1ก็คือในช่วง เย็นๆเนาะนะครับ15 นาฬิกา 17 นาฬิกานะครับหรือว่า5 โมงเมื่อแรงนะครับที่น้องมาออนแล้วก็มาพูดคุยกับน้องมิกเนาะนะครับส่วนมากจะเป็นการพูดคุยกันมากกว่าแล้วก็เปิด PK ประมาณครั้ง2ครั้งนะครับบริบทช่วงเย็นๆนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยังไงมากนะครับช่วง เขาใช้ว่าช่วงเวลาว่างนะครับช่วงเวลาปั่นน่าจะเป็นช่วงปั่นผ้าเพราะว่าตอนลงไลฟ์น้องบอกว่าจะไปตากผ้าเนาะนะครับก็มาคุยกันเรื่องร้านบ้างเรื่องผลงานบ้างการแสดงกับน้องมิกเนาะนะครับคือ น้องก็เป็นพระคู่พระคู่นางกันเนาะนะครับน้องมิกสูง190กว่าน้องฐิสาสูง172แล้วพูดคุยกันไปนะครับถ้ามีโอกาส นะครับก็จะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านน้องแล้วก็น้องมิกก็ชวนฐิสาถ้ามีโอกาสให้มาเที่ยวที่ร้านบ้างนะครับสภาพวิวบรรยากาศเป็นธรรมชาติดีก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับคือ พระคู่พระคู่นางทางช่อง7เนาะนะครับเวลา ออกมาเล่าแต่ละครั้ง ผมนึกภาพไม่ออกเลยเพราะว่าผมไม่ได้ดูละครที่น้องแสดงทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ลูกผู้ชายไม้ตะพดนะครับเมื่อก่อนนี่ผมดูแต่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้เนาะนะครับเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันเก่าๆอ่ะเนาะในยุค980 90นู่นแหละเนาะนะครับแต่อันนี้มันเป็นยุคใหม่ๆประมาณสัก10ปีนี่ก็ผมถือว่าเป็นใหม่นะแต่ถ้าเป็นยุคเก่านี่ก็ถือว่าประมาณสัก20ปี ก็เป็นโมเมนต์น่ารักนะครับก็จากนั้นนะครับก็คุยกันไปกันมาสักประมาณสัก1ชั่วโมงกว่าๆนะลงไลฟ์ปุ๊บลงไลฟ์ของจริงครับเวลาคุยชนจอกันเนี่ยนะครับแต่ลงไลฟ์ทุกครั้งจะต้องออกมาสวัสดี bye bye อะไรยังไงกันก่อนอันนี้คือ ออกจากเขาเรียกว่าชนจอกันปุ๊บเด้งออกมาเลยนะครับช่วงเย็นๆก็โอ้โหก็ไม่ได้ทันเก็บอะไรยังไงมากเนาะนะครับส่วนมากเป็นนั่งเมาพูดคุยกันมากกว่านะครับบริบท ของน้องมิกกับน้องฐิสาในช่วงเย็นๆนะครับและตอนดึกๆน้องมานะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่บอก ผมพอดีไป survey หลายห้องเนาะนะครับก็เลยไม่ทันได้เก็บบรรยากาศอะไรยังไงมากนักนะครับก็เลยขมวดให้รอบเดียวไปเลยนะครับดึกๆน้องมาแล้วก็ใช้คำว่า จบประมาณเกือบ5 ทุ่มนะครับ ก็บริบทโดยรวมก็คือมา PK มาพูดคุยกับแฟนคลับมา ผมก็เข้าไปส่งใจส้มเนาะแล้วก็ไปส่งของขวัญ ทักทายนะครับไปส่งข้อความสัก2ข้อความคือขั้นต่ำก็จะได้เขาเรียกว่าได้แต้มแฟนคลับขึ้นมาอีกนะครับฉะนั้นก็เป็น บรรยากาศไม่ได้เก็บอะไรยังไงมากนะครับแต่ก็เอาภาพมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับในช่วง PK ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วง Say Hi bye bye ลาก่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง moment แต่มีข่าวแจ้งว่าพรุ่งนี้น้องไม่ได้ on นะครับวันนี้พยายามจะหลับเช้าแล้วพรุ่งนี้มีงานนะครับมีงานอยู่นะครับสำหรับรายการรู้ไหมใครโสดเดือนนี้นะครับ on แต่ไม่แน่ใจวันไหนเพราะว่ามัน delay มาประมาณ2อาทิตย์นะครับมันมีการถ่ายทอดสดของวอลเลย์บอลนะครับมันก็เลย delay มานะครับฉะนั้น ตารางมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับช่วงเวลา delay มันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้ว วันนี้นะครับมันข้ามคืนมาแล้วเนาะนะครับตอนนี้เที่ยงคืน25นาทีมันข้ามคืนมาแล้วน้องก็บอกว่าน่าจะไม่ได้ on นะวันนี้ก็น่าจะไม่ได้เจอกันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อะไรยังไงนะครับก็เลยเก็บ moment นะครับขมวดคลิปของน้องกันกับน้องฐิสาแล้วนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแม่ก็หวังว่า คงจะชอบนะครับยังไงยังไงกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้กันก่อนนะครับเราพยายามจะขมวดคลิปทุกๆ 4-6 ชั่วโมงพร้อมเมื่อไหร่เจอข่าวเมื่อไหร่ก็จะมานำเสนอนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับไม่ได้เอามาฝากนะครับวันนี้ขอเว้นคอมเมนต์สักนิดหนึ่งสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับทุกครั้งเราจะไม่พลาดนะครับเวลานั่งคุยนั่งกันไปกันมาบริบทของแฟนคลับบริบทของเมนหลักนะครับที่มานั่งคุยกันโมเมนต์จะเป็นอะไรยังไงแต่คลิปนี้ขออนุญาตไม่เอาคอมเมนต์มานะครับขอขมวดโดยรวมนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับไปแล้วครับมันดึกแล้วเอามาฝากแค่นี้กันก่อนครับผมน้องกันกับน้องฐิสา